สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 8:59 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางชลิดาอนันตรัมพรประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงก์ให้ใจและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางฐานิกาพิษาเอกนามนายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสัมพันธ์วงปานประธานคณะกรรมการอำนวยการชมรมนิสิตเก่าน้องใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพุทธศักราช 2514 นำคณะกรรมการอำนวยการชมรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศล CU 14 Invitation ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เกียรติศักดิ์ราชบริรักษ์นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล 55 ปีมอ. ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเปรมอนงค์รัตนสาขาผู้จัดการโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะข้าราชการและเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรจังหวัดยะลาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรและของดีเมืองยะลาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 14:09 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นายประวิตร รัตนเพียรประธานนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 2546 และรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชาประธานคณะทำงานโครงการสุขศาลาพระราชทานวปอ 2546 นำผู้แทนคณะนักศึกษาวปอ 2546 และผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงการสุขศาลาพระราชทานและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายวิทยุชนิดมือถือพร้อมอุปกรณ์และใบอนุญาตใช้งานเพื่อพระราชทานแก่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.สำหรับใช้ในภารกิจของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช.ที่อยู่ในเขตพื้นที่ธุรกันดาร นางสาวธนัทอรสุรีรักษ์ประธานบริหารบริษัทไทยเนสคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวรจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและนางสาวสุภจิตราชัชวาลกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำนางสาวเพ็ญพิชชาจันประเสริฐผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาเคมีอินทรีย์ด้านการค้นพบยาณมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักร ศาสตราจารย์พิเศษอรรถนิติดิษฐอำนาจประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิตอาวานนท์เลขานุการแผนกธรรมศาสตร์นำนายเจตวัฒน์ประวัติผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกธรรมศาสตร์ประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกสาขาพัฒนศาสตร์โดยอ้างอิงกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ณมหาวิทยาลัย King's College London สหราชอาณาจักร องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิราภรณ์ณวัดอภัยเขตตารามจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ณวัดอภัยเขตตารามอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัดอภัยเขตตารามซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูพิสารคุณาภรณ์เป็นพระราชมงคลวชิราภรณ์บวรพัฒนานุกิจมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 โดยมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี พระราชมงคลวชิราภรณ์นามเดิมประพันธ์คงเจริญเกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2462 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบิดาและมารดาชื่อนายจันและนางหวนคงเจริญอุปสมบทเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2484 ณ วัดนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีพระครูอภัยเขตนิคม วัดบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าสุจินโน แปลว่าผู้ประพฤติดีแล้ว ด้านการศึกษาในปี 2499 ได้สอบพระอภิธรรมชั้นจุลอภิธรรมมิกตรีจากสำนักเรียนอภิธรรมสถานวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร ด้านการปกครองได้รับหน้าที่สำคัญต่างๆอาทิดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลนาสารเจ้าคณะอำเภอบ้านนาสารและที่ปรึกษาคณะเจ้าคณะอำเภอบ้านนาสารโดยปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความเรียบร้อยทุกประการมีหลักคุณธรรมที่ยึดถือเป็นแบบอย่างคืออุเบกขาการวางเฉยสมถะความสะอาดเรียบร้อยและมีความประหยัดมัธยัสถ์ปัจจุบันมีอายุ103 ปี องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ณที่ว่าการอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายสุภชัยผู้งามองคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งประสบอุทกภัยเนื่องจากเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำออกจากเขื่อนทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งประกอบกับมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรใน7อำเภอ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 2,101 ชุดมอบให้กับนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนายอำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่และผู้ประสบอุทกภัยให้ได้รับทราบยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดพระนครศรีอยุธยามี 16 อำเภอจากเหตุอุทกภัยดังกล่าวราษฎรได้รับผลกระทบ 7 อำเภอ 75 ตำบล 329 หมู่บ้าน 4 ชุมชน 10,032 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 2,793 ไร่ดังนี้ อำเภอเสนา 7 ตำบล 47 หมู่บ้าน 3 ชุมชน 2,672 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 43 ไร่ อำเภอผักไห่ 11 ตำบล 54 หมู่บ้าน 1,479 ครัวเรือน อำเภอบางบาน 12 ตำบล 62 หมู่บ้าน 1,993 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 804 ไร่ อำเภอบางไทร 19 หมู่บ้าน 69 ตำบล 66 หมู่บ้าน 1,417 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร 1,946 ไร่ อำเภอบางปะหัน 2 ตำบล 6 หมู่บ้าน 101 ครัวเรือน อำเภอพระนครศรีอยุธยา 12 ตำบล 38 หมู่บ้าน 1 ชุมชน 806 ครัวเรือน และอำเภอบางปะอิน 12 ตำบล 56 หมู่บ้าน 1,564 ครัวเรือน ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบานจำนวน3ครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ติดตั้งวอร์รูมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงหากเกิดสถานการณ์จะได้แจ้งเตือนราษฎรได้ทันท่วงทีโดยราษฎรสามารถขอรับความช่วยเหลือทางโทรศัพท์สายด่วน 1784 มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากนี้ได้ตั้งพนังกั้นน้ำสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เขตเศรษฐกิจและเขตชุมชนหนาแน่นตลอดจนสนับสนุนเครื่องจักรกลวัสดุและอุปกรณ์เช่นเรือท้องแบนและเครื่องสูบน้ำซึ่งได้ดำเนินการสูบน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรแล้วประมาณ 4,500,000 คิว โครงการอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดอุดรธานีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาซึ่งประโยชน์แก่ราษฎรมีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและเลี้ยงสัตว์สามารถทำการเกษตรแบบผสมผสานได้ทุกฤดูกาลส่งผลให้มีผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นราษฎรมีรายได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นติดตามได้จากสารคดีเฉลิมพระเกียรติครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในทุกๆด้านเพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ราษฎรโดยเฉพาะด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โครงการอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีก่อเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้โดยเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปส่งเยี่ยมราษฎรบ้านวังทองหมู่ 9 ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2545 ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีสภาพพื้นที่ทุรกันดารและราษฎรประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรกรรม ในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรบริเวณที่จะทำการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อย โดยบริเวณดังกล่าวมีความลาดชันสูงมีลำน้ำและลำห้วยหลายสายไหลมาบรรจบสภาพดินเป็นดินร่วนเหนียวปนทรายทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้ดำเนินการตามความเหมาะสมเพื่อให้ราษฎรได้มีแหล่งน้ำใช้ทั้งทำการเกษตรและการอุปโภคบริโภค โครงการอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช 2547 เป็นการเตรียมงานเบื้องต้นทำการถางป่าปรับพื้นที่บริเวณหัวงานประมาณ 10 ไร่ และก่อสร้างถนนทางเข้าโครงการยาว 2.37 กิโลเมตร ปีพุทธศักราช 2548 ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำความจุ 1,900,000 ลูกบาศก์เมตร มีทำนบดินกว้าง 8 เมตร ยาว 430 เมตร สูงประมาณ 26.5 เมตร และอาคารระบายน้ำล้นกว้างประมาณ 10.25 เมตร ยาว 247 เมตร แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2552 โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.สำหรับเตรียมงานเบื้องต้นและในการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้น ปัจจุบันโครงการอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำมาซึ่งประโยชน์แก่ราษฎรบ้านวังทองตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอคือช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 1,200 ไร่ ราษฎร 175 ครัวเรือน 860 คนมีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและเลี้ยงสัตว์สามารถทำการเกษตรแบบผสมผสานได้ในทุกฤดูกาลส่งผลให้มีผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นอันเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำให้ราษฎรมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นราษฎรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ